Vlog นี้ขอเสนอตอนถึงใจอินเดีย เชื่อว่าอินเดียนะคะ ไม่ใช่หมายปลายทางของนักท่องเที่ยวแน่ๆ
จุด
มีน้อยคนมากที่จะบอกว่าฉันอยากไปอินเดีย แต่ไม่ใช่สำหรับข้าเจ้าเจ้า ข้าเจ้านั้นอยากจะไปอินเดียมานานแล้วเป็นประเทศเดียวที่อยากจะไปให้ถึงและวันนี้ก็ทำถึงแล้วค่ะ
และ และ
มาถึงใจอินเดียกันด้วยกันนะคะอินเดียครั้งนี้นะคะ
มา
ไม่ได้มาท่องเที่ยวตามยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะ แต่เป็นการท่องเที่ยวสายมูตามรอยพระพิฆเนศและองค์เทพในศาสนาฮินดูนะคะ
ค่ะ
ติดตามชมในคลิปต่อไปค่ะ อินเดียนะคะมีphilosophy หรือว่าแนวคิดที่บอกว่า Simple Life and High Thinking คือใช้ชีวิตที่ธรรมดาแต่ว่ามากให้สูง
ก็ ให้คิด
คิดให้ใหญ่ คิดให้เป็น คิดอย่างมีตรรกะนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของมหาตมะคานธีในสมัยก่อนที่ใช้การต่อสู้แบบอหิงสาเขาค่อนข้างชาติมากๆนะคะ
ธรรมชาติ
ไม่ได้แต่งเติมเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นยังรักษาวัฒนธรรมเดิม
เนี่ยยัง
ภาษาพูด แล้วก็วิถีชีวิตการกินทุกอย่างเนี่ยคล้ายๆกับแบบเดิม ทุกอย่างจะเป็น pattern ที่บ่งบอกว่าที่นี่คืออินเดีย อย่างเช่นการแต่งกายเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้าที่มีความเป็นสีสันมีความหลากหลายจะมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ก็
ร้านกาแฟเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าถ้าเป็นร้านชาเนี่ยมีทั่วไปเลยค่ะ หาได้ง่ายมาก และลักษณะการกินนะคะ คือยืนกิน สั่งแล้วก็ยืนกินตรงนั้น ส่วนเรื่อง infrastructure หรือว่าถนนหนทางสาธารณูปโภคนะคะ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะมากค่ะ แต่มันก็เหมือนกับเราย้อนประเทศไทยไปประมาณ 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ที่ถนนหนทางเรายังเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดินที่นี่ก็เช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คนที่อยู่ที่นี่นะคะ เขาน่ารักมากๆนะ โดยเฉพาะการที่เขาเห็นคนต่างชาติอย่างพวกเราไปเที่ยวค่ะ ซึ่งน้อยมากที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวนะ เขาก็ดีใจแล้วก็อยากจะถ่ายรูปกับพวกเราความเป็น friendly มากนะคะ ส่วนอาหารเนี่ยถือว่าคนไทยอยู่ได้นะ ถ้าต้องเลือกร้านที่มันสะอาดหน่อยนะ ร้านที่เราคิดว่าสะอาดนะคะ มันก็ยังอยู่ได้นะ เพราะพี่แต้วก็ลองมาหลายมื้อแล้วก็ยังโอเคนะ ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินทางเนี่ยค่อนข้างลำบากหน่อยนะ คือเราเดินทางแบบทัวร์ส่วนตัว
มีรถ
ถ้าสมมติว่าเราไปเองเนี่ยพี่แต้วไม่แน่ใจว่าไปกันยังไงนะคะ แต่เชื่อว่ามันก็ไปได้แหละนะ คือคล้ายๆกับประเทศไทยเลยค่ะ คือทุกคนต้องการใช้รถส่วนตัวกันมากขึ้น ทำให้มันมีรถติดบ่อยมากข้างนาน ใครจะมาเที่ยวที่นี่ก็ขอให้วางแผนดีๆนะคะ แต่คลิปนี้ไม่สามารถแนะนำได้จริงๆค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ส่วนเรื่องราคาของนะคะ ถูกมากๆเทียบกับประเทศไทยก็ประมาณอย่างหาร
ทุกอย่าง
2 ราคาค่าครองชีพที่นี่ถูกมากนะคะ ส่วนเรื่องของแนวคิดที่สำคัญมากๆ คือ High Thinking ของเขาเนี่ย เท่าที่สังเกตนะวิถีชีวิตเขาอะถือปฏิบัติและศรัทธาองค์เทพต่างๆ
ยึด
โดยเฉพาะพระพิฆเนศวรกเนชานะคะพระแม่ลักษมีพระศิวะนะคะ และก็พระองค์อื่นๆ ทุกพระองค์นะคะ และที่นี่ที่ปูเน่ที่เรามาค่ะ มีพระพิฆเนศจากหินธรรมชาติ
เกิดจาก
ถ้าสมมุติว่าเราศรัทธาองค์เทพอะค่ะ องค์เทพก็จะอวยพรและเมตตาชีวิตเรา ขอให้เราเป็นคนดี ท่านก็จะอุ้มชูเรา ดูแลเรา ขอให้เรามีสัจจะและศรัทธาอย่างแท้จริง ท่านก็จะช่วยเหลือเราในทุกๆสิ่ง สังเกตเห็นอย่างเช่นนะคะ คนขับรถเนี่ยเขาจะตั้งองค์พระพิฆเนศไว้หน้ารถ แล้วก็ถ้าไปที่วัดนะคะ ก็จะเห็นคนเยอะมาก นี่ก็เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของ Simple Life High Thinking ใครอยากมาก็อยากจะเชิญมานะ มาได้มาง่ายต้องดูแลระวังเรื่องของอาหารสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
แต่จะต้อง